สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้มาดูรถไถสำหรับคันนี้เป็นรถไถคูโบต้า แอล วัน แอล วัน สิบแปด นะครับผมเครื่องยนต์สามสูบครับ สิบสอง เกียร์เดินหน้า สิบสอง เกียร์ถอยหลังนะครับผมตัวนี้เป็นรถเก่านอกนะครับผมมาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าผานหลัง จัดพิเศษไปเลยสามชิ้นไปเลยเอาด้านหน้าผานหลังโรตารี่จัดไปราคาพิเศษเลย เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรอ่าตัวนี้ขนาด สิบแปด แรงม้าครับ ก็ใช้ในไร่ในสวนได้สบายนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการในส่วนของรถแทรกเตอร์ในราคาย่อมเยานะครับ ไว้ใช้เป็นการส่วนตัว หรือไว้ใช้รับจ้างก็ได้ครับ ไซส์นี้ก็ไถนาได้ปกตินะครับผมสำหรับคูโบต้า แอล วัน สิบแปด แรง มาพร้อมอุปกรณ์ดันหน้าผานหลังโรตารี่นะครับอ่ารถพร้อมใช้งานครับ <coughs> เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตร ดูรถได้ที่สาขาสี่นะครับอ่าที่สี่แยกไฟแดงอำเภอลำปลายมาศนะครับเยื้องๆกับโลตัสลำปลายมาศนะครับคันนี้ สนใจยังไงติดต่อสอบถามได้ครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้า และอีกหนึ่งเบอร์ครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สอง ห้า ห้า นะครับผม รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่าน หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม ฝากด้วยนะครับผมอ่าสนใจยังไงโทรเข้ามาคุยกันหรือว่าไลน์เข้ามาคุยกันก็ได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้เลยครับผมสำหรับคูโบต้า แอล วัน สิบแปด แรงตัวนี้ถือว่าพร้อมใช้ครับเครื่องเกียร์ดีไฮดรอลิกก็โอเค ใช้งานได้ปกติสำหรับท่านใดที่ไม่อยากลงทุนเยอะนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อีกคันอีกหนึ่งคัน แอล วัน สิบแปด แรงต้องขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีเสมอมา และตลอดไปขอบคุณจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิม บริษัท ที เอส Tractor การเกษตรยนต์ สองพันสิบสอง จำกัด สวัสดีครับ